แสดงว่าหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่สามแบบเนี้ยเขาบอกบอกเขาว่ามันเขาว่ามันบ่ไวแล้ววันตีอไปอืเตรียมวัดไ้แล้วเตียมวัดไ้แล้วเศดกระไรดูดออกเศดไหลที่ยังสารพัดให้มันมันมดถุกโลกจ้าที่หันมืดถูกยางเขาเขาคำถามมาคำเป็นี้ยังไม่ให้ปังหัวใจบ๊อบบอตามอาการเลยค่ะลูกซ้ายอายุอายุลายไปไในค่ะเพิ่นอายุสี่สิบกว่า เป็นเบาหวานพอไหมเบ่ค่ะเบาหวานแล้วก็ตามมาไตาล้ามกันมา,าไไตวก่อนมอวมกินกาแฟแม่หมดเฮานี่จักกล้องเลรอค่ะกินมื่นละซองมื่นละซองอันทีสร้างน้ำตัวเนาะจ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอยู่ซองหนึ่งกับกับอีกซองหนึ่งพันหนึ่งหมือนอให้มอก,กินผู้เดียวมแม่แม่โดนด้วยแม่แค่หมนซองหนึ่ง คิดว่าให้ให้มอสกินผู้เดียวมันดิเป็นยังไงอย่างนี้ถ่ากายทุกภพเป็นแบงต์เอามาให้แม่มือนั่นสองกองแม่มันบ้าอ่าเป็นเป็นกาแฟสามกองเหรอก้อนนานีที่เดินเอามาให้อีกสองเป็นหากรองเนาะกาแฟทั้งหมดหากรองกินมือละซองตอนนี้บ่ต้องฟอกไตโอ้ยยางได้แล้วโอ้ยนั่นดีใจเออดีใจน้ำฝนน้ำมองไ่เห็นมาแล้วอือแม่